ป๊าด สะระแหน่กำลังงามพี่น้อง งามคัก เสียบหยังก็งามแม่ ถ้ามือเย็นนี่แหม เบิ่งแหน่ อุ้ย ลาบปูลาบปลาเด้เนาะ นี่ ต้นหอมก็กำลังแตก กำลังงาม กำลังขึ้นแหม ปื้ย ต้นบักพริกแหมพี่น้อง พู้น อุ้ย ต้นบักพริกก็งาม หดน้ำซุมื้อซุมื้อแหมพี่น้อง งามคัก แต่ว่าฉีดน้ำมันก่อน ค่อยๆ ฉีดน้ำมัน ใกล้สิเป็นหมากแล้วบ่ นี่ก็สะระแหน่เด้อ สะระแหน่นำ แซมสะระแหน่นำ แล้วก็ไอ้นี่ก็จะเป็นใบบัวละพา อันนี้มะเขือเทศ มะเขือเทศเริ่มปลูกแล้ว ปลูกมะเขือเทศนำ พอได้ใส่ตำบักหุ่งจักหน่อย นี่ อุ้ย ใส่ลาบใส่ก้อยเนาะ ฉีดมันก่อนให้มันงาม เสียบ ใช้ยอดเสียบเอา อันนี้ก็จะเป็น ผักชีใบเลื่อย อันนี้ใช้ยอดเสียบเอา งามคักแหม อุ้ย งามคักแหมพี่น้อง พู้น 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 งามอีหลีอีหลอ พอได้กินยอดได้ ปุ๋ยมันก็สิเป็นเปลือกไข่นี่จ้ะ ไข่ที่เฮาทอดเฮาเจียวซุมื้อนี่ ก็บีบใส่อิหยังใส่เนาะ มื้อนั้นตัดยอดผิด ตัดยอดบักพริกผิด เสียดายคัก เสียบ เลยเสียบลง ก็ติดยอดเลย ยอดบักพริกนี่ นี่ ยอดบักพริกอีลุ่มนี่ ตัดยอดผิดแหม ก็เสียบลงไป งามคักแหมพี่น้อง ตื่นขึ้นมาเบิ่งก็ดีใจ ก็มีความสุขเนาะจ้ะ ที่เขาปลูกฝังอิหยังนี่แหละ เบิ่งสะระแหน่ สะระแหน่อยู่นี่ก็งาม ตื่นขึ้นมาก็มาหดน้ำมัน ให้น้ำมันซุมื้อซุมื้อ มันก็งามขึ้น เวลาเฮาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ถ้าบ่มีอิหยังใส่ เฮาก็เก็บใส่เนาะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณที่ยังให้กำลังใจ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ยังกดไลค์กดคอมเมนต์ให้กับแม่น้องอ้อมกินแซ่บแฟมิลี่คือเก่าเนาะจ้ะ นี่ก็บ่มีหยังหลาย มาอัปเดตผักหมี่สีส้ม ผักหมี่สีหญ้าที่ปลูกไว้นี่แหละจ้า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะจ้ะ